มากันทุกสายพันธุ์นะฮะในประเทศไทยสายพันธุ์อังกฤษระบาดอยู่แล้วครับสายพันธุ์อินเดียจากคลัสเตอร์ของ แคมป์คนงานก่อสร้างที่หลักสี่แล้วก็ล่าสุดก็คือสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะคลัสเตอร์ต่างๆเนี่ยมันหลุดรอดเข้ามาได้ยังไงนะครับเอาอย่างนี้ละกันวันนี้ทั้งศบคและก็คุณหมออธิบายนะครับสำหรับคลัสเตอร์ของสายพันธุ์แอฟริกาใต้ที่หลุดรอดมาทางอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสสืบสาวราวเรื่องไปนะครับก็คือว่ามาจากเริ่มต้นเนี่ยติดเชื้อมาจากผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายไทยนะครับอายุ32ปี อยู่ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสแต่ไปติดเชื้อ จากภรรยามาเลเซียครับ ที่เข้ามาแล้วก็อยู่ด้วยกันจนทำให้ สามีอายุ32ปีคนนี้ติดนะครับ แล้วก็มีการไปสุ่มตรวจนะครับคนที่ติดเชื้อทั้งหมดนะครับพบว่ามี3คนที่ติดเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้ เรารู้แล้วใช่ไหมฮะว่าตกลงแล้วเนี่ย สายพันธุ์นี้ติดมาได้ยังไงก็ติดมาจากคนมาเลเซียที่ข้ามเข้ามานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยคุณหมอโอภาสเนี่ยยืนยันว่ามีแค่3คนที่ติดอยู่และ3คนนี้รักษาหายแล้วนะครับ ความรุนแรงของโรคหรือว่าความรุนแรงของโควิดเนี่ยก็เท่ากับอังกฤษแล้วก็สายพันธุ์ อินเดียนะครับ แต่เรื่องของสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยก็ยอมรับเหมือนกันว่ามีผล สำหรับประสิทธิภาพในการฉีดวัคซีนนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าวัคซีนยังเป็นตัวเลือกสำคัญในการที่จะ ทำให้คนที่ติดโควิดเนี่ยอาการลดน้อยลงนะครับไม่อาการรุนแรง คนฉีดวัคซีนไม่ได้หมายความว่าฉีดแล้วไม่ติดนะครับฉีดแล้วก็สามารถติดได้แต่ลดความรุนแรงไม่ให้ตายเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ป้องกันตัวเองดีๆนะครับสวมแมสครับ